การปกครองของประเทศไทยตั้งแต่สมัยโบราณ ตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาเรื่อยมาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย เราก็มีวังหลวงเป็นจุดศูนย์กลางในการปกครอง เป็นจุดศูนย์กลางในการว่าราชการต่างๆขององค์พระมหากษัตริย์ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอีกที่หนึ่งที่ถือว่าเป็นศูนย์อำนาจสำคัญมากๆเลยที่ช่วยพระมหากษัตริย์ในการปกครองบ้านเมืองดูแลประชาราษฎร นั่นก็คือพระราชวังบวรสถานมงคล หรือที่เราเรียกกันว่าวังหน้า โดยขอเริ่มปูพื้นฐานก่อนว่าทำไมถึงต้องเรียกว่าวังหน้า วังหน้าเนี่ยเป็นชื่อที่เราเรียกพระราชวังแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ประทับของกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งเราก็เรียกวังนั้นว่าพระราชวังบวรสถานมงคลนี่แหละ ตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าวังหน้า เป็นตำแหน่งที่เป็นองค์รัชทายาทของพระมหากษัตริย์ หมายความว่าถ้าพระมหากษัตริย์เกิดสิ้นพระชนม์หรือมีเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ต้องเปลี่ยนราชการ ก็จะมีองค์ที่เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้าขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์สืบทอดราชบัลลังก์นี่แหละ แล้วสาเหตุที่เรียกว่าวังหน้า นั่นก็เพราะว่าวังเนี่ยอยู่หน้าวังหลวง จึงเรียกว่าวังหน้า วังหน้าของกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก่อตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง โดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ และในปัจจุบันพื้นที่ของวังหน้าเนี่ยก็จะเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วังหน้าของกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมีด้วยกันหลายองค์ แต่ว่าองค์ที่เราอยากจะมาพูดถึงในวันนี้ คือองค์แรกของกรุงรัตนโกสินทร์เลย นั่นคือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ เราขอเรียกท่านว่าวังหน้ากันแล้วกันชื่อจะได้ไม่ยาวเกินไป วังหน้าพระองค์นี้เนี่ยมีพระกรณียกิจหลายอย่างที่น่าสนใจมาก โดยท่านเนี่ยเป็นน้องชายรัชกาลที่หนึ่ง ก็ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่ชายมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา เรื่อยมาจนสมัยกรุงธนบุรีก็ได้ขึ้นเป็น ผู้สำเร็จราชการเมืองพิษณุโลก วังหน้าพระองค์นี้เนี่ยความจริงแล้วท่านเป็นคนสนิทของพระเจ้าตากมากๆเลยนะ ถ้าเราย้อนไปดูมันจะมีเรื่องเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยพระองค์กำลังนั่งปฏิบัติสมาธิกรรมฐานอยู่ แล้วก็มีพระอาจารย์อยู่ด้วย แล้วก็แน่นอนว่าเป็นพระมหากษัตริย์ก็จะมีทหารองครักษ์เฝ้าอยู่แถวนั้นเป็นบอดี้การ์ด แล้วทีนี้ โอกาสนั้นเจ้าพระยาสุรสีหรือว่าภายหลังก็จะขึ้นมาเป็นวังหน้า แต่ว่าตอนนั้นยังเป็น ผู้สำเร็จราชการเมืองพิษณุโลกอยู่ เจ้าพระยาสุรสีก็จะเข้ามาหาพระเจ้าตากเพื่อที่จะมาขอเข้าเฝ้า ทีนี้บอดี้การ์ดของสมเด็จพระเจ้าตากเนี่ยก็โบกมือเพื่อให้เจ้าพระยาสุรสีออกไป เพราะว่าตอนนี้พระเจ้าตากกำลังปฏิบัติธรรมอยู่กำลังนั่งสมาธิภาวนาอยู่ แต่เจ้าพระยาสุรสีเนี่ยกลับเข้าใจผิดคิดว่าบอดี้การ์ดของพระเจ้าตากเนี่ยกวักมือให้ตัวเองเข้ามา ก็เลยเข้ามา
พระเจ้าตากเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยกระโจนใส่เจ้าพระยาสุรสีแล้วก็ถามว่าเข้ามาทำไมจะคิดกบฏหรอ อย่างเงี้ยจะให้ลงโทษยังไงดี เพราะว่าถือว่าเข้ามาในเขต ของพระมหากษัตริย์แล้ว เขตหวงห้ามแล้ว เจ้าพระยาสุรสีห์ท่านก็บอกว่าตามปกติแล้วเนี่ยตามกฎหมายก็จะต้องโดนเฆี่ยนเก้าสิบทีแล้วเอาไปประหารชีวิตทิ้งซะ พระเจ้าตากท่านก็บอกว่าถ้าประหารชีวิตทิ้งแล้วจะใช้ใครก็ต่อรองกันไปต่อรองกันมาคุยกันไปคุยกันมาก็ลดโทษลงเหลือเฆี่ยนหกสิบทีแล้วให้จำคุกตลอดชีวิตเฆี่ยนหกสิบทีแล้วให้ปลดเป็นไพร่ จนพระเจ้าตากเนี่ยพอใจในความซื่อสัตย์และความภักดีความจริงใจของเจ้าพระยาสุรสีห์เลยไม่เอาโทษอะไรฉากนี้ในประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็แสดงให้เราเห็นว่าเจ้าพระยาสุรสีห์หรือภายหลังจะขึ้นมาเป็นวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนโปรดของพระเจ้าตากมากเลยแล้วก็ความจริงแล้วถ้าเราย้อนไปไกลกว่านั้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากหรือสมัยกรุงธนบุรีเนี่ย เจ้าพระยาสุรสีห์ท่านมารับราชการกับสมเด็จพระเจ้าตากก่อนพี่ชายท่านอีกก็คือท่านมาเข้ากับเจ้าตากแล้วค่อยไปชวนพี่ชายมารับราชการทีหลังแล้วก็ท่านเนี่ยได้อัพยศได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์เร็วกว่าพี่ชายซะอีกแต่พอเรื่อยมาเมื่อเหตุการณ์บ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลงก็คือในปลายรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยมันเกิดเหตุจลาจลขึ้นในกัมพูชาทีนี้สมเด็จพระเจ้าตากท่านเลยต้องส่งกองทัพไปกัมพูชาเพื่อทำให้เกิดความสงบเรียบร้อยแล้วซึ่งกองทัพที่ส่งไปแน่นอนก็มีวังหน้ากันในหลวงรัชกาลที่หนึ่งอยู่ในกองทัพนั้นด้วยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังเป็นข้าราชการเป็นขุนนางในราชสำนักกรุงธนบุรีอยู่นอกจากนี้ในกองทัพนั้นก็มีเจ้านายไปด้วยนั่นคือเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์ซึ่งก็คือพระราชโอรสของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเองนี่แหละทีนี้ไปถึงกรุงกัมพูชากันหมดแล้วบ้านเมืองเนี่ยไม่มีใครคุ้มกันแล้วก็เกิดกบฏพญาสันขึ้นพญาสันยกทัพมาจากกรุงศรีอยุธยาเข้ามายึดกรุงธนบุรีได้สำเร็จฝ่ายในหลวงรัชกาลที่หนึ่งกับวังหน้าซึ่งตอนนั้นเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกและเจ้าพระยาสุรสีห์เนี่ยก็รับทราบเรื่องราวก็เลยสั่งให้ยกทัพ กลับมาที่กรุงธนบุรีแต่ว่าก่อนจะกลับมาที่กรุงธนบุรีเนี่ยได้สั่งให้กองทัพเขมรกับกองทัพยวนเนี่ยมาล้อมกองทัพของเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์ไว้แล้วก็กำชับไว้ว่าอย่าให้รู้เหตุการณ์ภายในกรุงธนบุรีแล้วทีนี้เจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์ก็นึกว่านี่คือการก่อกบฏเลยเขียนจดหมายส่งไปถึงกรุงธนบุรีเพื่อให้พระบิดาของท่านเนี่ยได้รับรู้รับทราบ อ่ะจดหมายไปถึงคนที่รับจดหมายเนี่ยไม่ใช่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีแต่เป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกและเจ้าพระยาสุรสีห์ที่ตอนนี้ขึ้นเป็นใหญ่ในบ้านเมืองเรียบร้อยแล้วแล้วเนื้อความในจดหมายเนี่ยก็มีการเขียนกล่าวโทษกองทัพของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกกองทัพของเจ้าพระยาสุรสีห์กองทัพอื่นๆว่าทำไมหนีหายไปไหนหมดทำไมถึงปล่อยให้ตัวเองเนี่ยอยู่คนเดียวภายในวงล้อมของศัตรูแบบนี้ซึ่งคนที่เขียนกล่าวโทษในจดหมายกับคนที่อ่านจดหมายก็คือคนเดียวกันทีนี้เจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์เนี่ยพอท่านเห็นแบบนี้ท่านก็สงสัยแล้วว่าเกิดเหตุการณ์อะไรผิดปกติขึ้นหรือเปล่าในกรุงธนบุรีทำไมถึงไม่มีจดหมายตอบกลับมาจากพระบิดาของท่านเลยท่านก็เลยฝ่าวงล้อมกองทัพเขมรกับกองทัพยวนเนี่ยออกมาแล้วก็ไปที่ปราจีนบุรีทีนี้ฝ่ายพวกกรมการเมืองปราจีนบุรีเนี่ยก็รู้ว่ากรุงธนบุรีเนี่ยเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นแล้ว ก็เลยแตกกระสานซ่านเซ็นไปหมด เจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์ก็เลยมีพรรคพวกอยู่เพียงหยิบมือเท่านั้น ก็เลยต้องหนีแตกกระสานซ่านเซ็นไปเหมือนกัน ทีนี้ก็มีคำสั่งมาจากกรุงธนบุรีที่ตอนนี้เปลี่ยนแปลงผู้นำเรียบร้อยแล้ว ให้วังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยไปตามจับตัวสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์และพรรคพวกมา วังหน้าในท่านก็ยกทัพไปตั้งที่สระบุรี ยกคนไปประมาณ หกพัน กว่าคน แล้วก็ให้กระจายเป็นทัพเล็กทัพน้อยในการตามหาเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์กับพรรคพวก ก็ไปตามจับตัวมาเรียบร้อยแล้วก็ส่งกลับมาที่กรุงธนบุรียังวังหลวง แล้วก็มีเรื่องเล่ากันว่าในหลวงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านถามเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์ว่าจะอยู่ต่อไหมจะอยู่รับใช้หรือเปล่า ถ้าอยู่เนี่ยก็จะชุบเลี้ยงดูแลเอาไว้ แต่เจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์เนี่ยท่านบอกว่าจะขอตายตามบิดา หลังจากนั้นก็เลยต้องประหารเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์พร้อมพรรคพวกกันไปหมดเลย ทีนี้เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองแบบนี้แล้วเนี่ยตามปกติก็จะต้องมีการถอนรากถอนโคนกลุ่มอำนาจเก่าออกไปให้หมด เพื่อไม่ให้เป็นเสี้ยนหนามต่อการปกครองในยุคใหม่ นั่นหมายความว่าต้องฆ่ากลุ่มขุนนางที่เป็นกลุ่มอำนาจเก่าทิ้งให้หมด หรือต้องมีการประหารชีวิตพระราชวงศ์ที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของผู้ปกครองคนเก่าเนี่ยออกไปให้หมด วังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านขอพระราชทานในหลวงรัชกาลที่หนึ่งว่าพวกลูกเด็กเล็กแดงพวกลูกหลานที่เป็นพระราชวงศ์พระองค์ต่างๆของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ย จะขอเอาไปใส่เรือแล้วเอาไปล่มทิ้งน้ำเสีย จะได้ไม่ต้องมาเป็นเสี้ยนหนามต่อไป แล้วท่านก็บอกอีกว่าตัดหวายอย่าไว้หนามหน่อฆ่าพ่ออย่าไว้ลูก อันนี้คือคำพูดที่เป็นโค้ดเด็ดมาก ถ้าใครศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่ง ความหมายของท่านก็คือเมื่อล้มล้างการปกครองของพระเจ้ากรุงธนบุรีไปแล้ว ก็ไม่ควรที่จะเอาเลือดเนื้อเชื้อไขของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเอาไว้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยในภายภาคหน้าอาจจะกลับมาแก้แค้นก็ได้ และความจริงแล้วเนี่ยในหลวงรัชกาลที่หนึ่งท่านก็เป็นญาติกับพระเจ้ากรุงธนบุรี โดยที่มีความเป็นมาก็คือว่าในสมัยกรุงธนบุรีเนี่ยท่านได้ เอ่อถวายลูกสาวของท่านคนหนึ่งให้เป็นบาทบริจาริกาในสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี นั่นก็หมายความว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยเป็นลูกเขยท่านและท่านก็เป็นพ่อตา แล้วสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีกับบาทบริจาริกาคนนี้ก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่ง งั้นก็หมายความว่าเจ้าชายน้อยพระองค์เนี้ยก็จะต้องเป็นหลานตาของในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งเจ้าฟ้าพระองค์เนี้ยก็คือเจ้าฟ้าสุพรรณทุวงศ์ก็มีชีวิตรอดอยู่ต่อมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ไม่ได้ถูกประหารชีวิต แต่ก็ยังมีเรื่องราวที่บันทึกอีกว่าในหลวงรัชกาลที่หนึ่งกับวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งน้องชายของท่านเนี่ย ได้มีการประหารชีวิตพวกที่เป็นข้าราชการกรุงเก่าหรือพวกที่ จะเป็นเสี้ยนหนามต่อการปกครองของท่านในอนาคตไปเป็นร้อยคนเลย แล้วก็พวกญาติญาติหลายคนของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีที่เป็นผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยก็โดนประหารชีวิตไปด้วย จะได้รับการยกเว้นก็แต่พวกที่เป็นเด็กกับผู้หญิง ทีนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจมากที่เกิดขึ้น ซึ่งเกี่ยวกับวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งนั่นก็คือมันมีอยู่คราวหนึ่งมีคนคิดจะกบฏต่อท่าน เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่าวันนั้นเป็นวันที่ท่านจะต้องออกทรงบาตรนั่นก็คือออกมาใส่บาตรตามปกติเป็นกิจวัตรของพระราชวงศ์นี่แหละแล้วทีนี้วันนั้นเนี่ยมีข้าราชการสองคนวางแผนกันว่าจะปลงพระชนวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งก็ปลอมตัวเป็นผู้หญิงรับใช้ในวังแล้วก็ไปยืนรออยู่ตรงพระทวารหรือว่าประตูที่วังหน้าเนี่ยจะต้องเสด็จออกทรงบาตรในวันนั้นแต่เผอิญว่าอะไรโดนจิตใจไม่รู้วันนั้นเนี่ยวังหน้าไม่ได้เสด็จออกทรงบาตรในตอนเช้าณเวลานั้นตามปกติวันนั้นเนี่ยวังหน้าเสด็จไปหาในหลวงก่อนแล้วค่อยทรงบาตรทีนี้สองคนนั้นที่เข้ามาจะปลงพระชนเนี่ยก็รอเก้อทำไปทำมาโดนตำรวจจับได้วิกหลุดทีนี้ก็เลยต้องฆ่าตำรวจทิ้งแล้วก็เกิดการจลาจลขึ้นภายในพื้นที่ก็เลยมีการกราบทูลเรื่องขึ้นไปถึงวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งท่านก็เลยมีรับสั่งให้ไปจับทั้งสองคนนี้มาแล้วก็ไต่สวนชำระความสืบไปสืบมาก็พบว่าข้าราชการผู้ใหญ่ในวังหลวงบางคนเนี่ยให้การสนับสนุนการปลงพระชนการคิดก่อกบฏในครั้งนี้ด้วยก็สาวไปสาวมาก็มีเต็มไปหมดโยงคนนู้นโยงคนนี้ก็โดนประหารชีวิตกันทั้งหมดนั่นแหละเพราะว่าโป๊ะแตกวิกหลุดกลางคันเรื่องนึงที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ถ้าพูดถึงวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งนั่นคือเรื่องของคำสาปวังหน้าคำสาปวังหน้าที่มาที่ไปก็คือมีเรื่องบันทึกกันว่าในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก่อนที่วังหน้าท่านจะสิ้นพระชนท่านได้มีการกำชับได้มีการสาปแช่งเอาไว้ว่า ถ้าใครที่มาใช้พื้นที่บริเวณวังหน้าหรือพระราชวังบวรสถานมงคลแล้วไม่ใช่ลูกหลานเลือดเนื้อเชื้อไขของท่านเนี่ยขอให้ประสบพบเจอกับเพศภัยอันตรายอุปสรรคสิ่งไม่ดีต่างๆแต่เรื่องนี้เนี่ยก็มีผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์บางท่านบอกว่ามีมูลความจริงที่น้อยไม่สามารถหาหลักฐานหรือเอกสารประกอบที่ร่วมสมัยกับวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากที่ วังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งสิ้นพระชนม์ไปแล้วแล้วในหลวงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านจะตั้งวังหน้าพระองค์ใหม่ซึ่งก็คือลูกชายคนโตของท่านสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทรขึ้นมาเป็นวังหน้าท่านก็ไม่ได้ให้ประทับที่พระราชวังบวรสถานมงคล แต่ให้ไปประทับที่วังเดิมกรุงธนบุรีแล้วอีกเรื่องนึงนั่นคือเรื่องเกี่ยวกับพระแสงราวเทียนพระแสงราวเทียนเนี่ยคือ พระแสงดาบคู่กายของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถผ่านการศึกการรบมาหลายครั้งกับท่านผ่านสงครามเก้าทัพด้วยและทีนี้ก่อนที่ท่านจะสิ้นพระชนม์เนี่ยท่านได้มอบพระแสงดาบ อันเนี้ยถวายเป็นพุทธบูชาโดยให้ใช้เป็นที่จุดเทียนเราก็เลยเรียกว่าพระแสงราวเทียนโดยพระแสงราวเทียนอันเนี้ยอยู่ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ก็สามารถไปดูไปชมกันได้แล้วมันก็มีเรื่องเล่าอีกว่าท่านเนี่ยเคยจะแทงตัวตายถวายเป็นพุทธบูชาแต่ลูกชายของท่านเนี่ยห้ามไว้ได้ทันและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นที่น่าสังเกตและน่าสนใจมากก็คือว่าวังหน้าในทุกรัชกาลที่ไม่ได้เป็นพระราชโอรสของพระมหากษัตริย์จะสิ้นพระชนม์ก่อนพระมหากษัตริย์หมดเลยไล่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งคือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถท่านก็สิ้นพระชนม์ก่อน สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์ก็สิ้นพระชนม์ก่อนรัชกาลที่สอง สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเสพท่านก็สิ้นพระชนม์ก่อนรัชกาลที่สาม มาถึงรัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าท่านก็สิ้นพระชนม์ไปก่อน ถึงรัชกาลที่ห้าก็สิ้นพระชนม์ไปก่อน ไม่มีองค์ไหนได้ขึ้นครองราชสมบัติเลย ก็จะมีแต่ในหลวงรัชกาลที่สองที่เป็นลูกกษัตริย์จริงๆ เป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง เป็นวังหน้าแล้วค่อยขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์เดียว ถือว่าเป็นวังหน้าของกรุงรัตนโกสินทร์เพียงพระองค์เดียวที่ได้ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านศึกษาประวัติศาสตร์อย่างมีสติ แน่นอนว่าทุกเอกสารอาจจะไม่ตรงตามที่ใจเราคิด หรืออาจจะไม่ตรงตามเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ เราได้แต่อาศัยหลักฐานเหล่านั้น แล้วนำมาวิเคราะห์ตีความ ถอดมาเป็นบทความต่างๆ เป็นความคิดเห็นต่างๆ แล้วเอามาตีแผ่ให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบกัน ดังนั้นนี่อาจไม่ใช่ความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่มีใครเลยที่นั่งอยู่ตรงนี้ เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นที่มันเกิดขึ้นตามที่ได้มีบันทึกไว้ในอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นพระราชพงศาวดาร เอกสารเก่าแก่จดหมายเหตุต่างๆ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการอ่านประวัติศาสตร์อย่างมีสตินะครับ โอเค แล้ววันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับวังหน้า หรือพระราชวังบวรสถานมงคลของกรุงรัตนโกสินทร์ ในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับใคร สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ไหน เรื่องราวอะไรสนุกสนุกน่าสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทย รอรับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ